ลองดูตัวอย่างการสนทนาทางโทรศัพท์ ระหว่างพงษ์และศักดิ์กันค่ะ พงษ์พูดว่า Could I speak to คุณศักดิ์ please?
ศักดิ์ please?
ศักดิ์ตอบว่า
Sak is speaking.
ศักดิ์ is speaking ซึ่งในกรณีนี้ศักดิ์เป็นผู้รับสาย จึงอาจพูดได้อีกอย่างหนึ่งว่า This is he. กรณีที่มีผู้อื่นมารับสาย ซึ่งในที่นี้คือแดง และรู้ว่าผู้ที่โทรศัพท์เข้ามาต้องการพูดกับศักดิ์ก็ควรตอบอย่างนี้นะคะ พงษ์ถามว่า
Could I speak to คุณศักดิ์ please?
Hold on, please.
แดงก็จะตอบว่า Hold on please. นอกเหนือจากข้อความที่ว่า Hold on please แล้ว ยังสามารถใช้ข้อความอื่นๆ ที่มีความหมาย ให้ถือสายรอ หรือให้รอสักครู่ เพื่อผู้รับโทรศัพท์จะได้ไปตามผู้ที่เขาต้องการพูดด้วยให้มารับสาย อย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าแดงไปตามศักดิ์และศักดิ์เองก็ไม่อยู่ แดงควรจะตอบอย่างนี้นะคะ I'm sorry, he's not in. Would you like to leave a message? หรือแดงอาจจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็ได้เช่นกันค่ะ ความหมายก็ยังคงเดิม โดยพูดว่า I'm sorry,
I'm sorry,
he's not in.
he's not
Could I take a message?
Could I take a message?